เฮ้ย แล้วทำไมรหัสไม่อยู่ในแคน เฮ้ย กูตื่นยังวะ เฮ้ย รหัสไม่อยู่ในแคน เอ้า เฮ้ย คนดู รหัสโดนเกลียน หรือว่ากูยังไม่ตื่น กูตื่นจังวะ เฮ้ย รหัสผมโดนเกลียนทุกคน เฮ้ย ใครเกลียนรหัสวะ เอาแคนด้วย ไอเคทูเจมันเกลียนแน่เลยคนดูผมให้มา ผมเพิ่งให้รหัสมันไป มันเกลียนแน่เลยว่า มันบอกมันจะทำคลิปรีวิวรหัสผม โอ้ยเคทูเจมันเอาไปเกลียนขโมยรหัสแสนดีมาเกลียนด้วยการออกแคนพีเอสโอ้โห ไอเวรเลยโอ้ กูตกใจหมดเลย กูเพิ่งตื่นด้วย โอ้โห โอ้โห คนดู คนดู คนดูดูมาทำ มีหลักฐานด้วย มีคลิปซะด้วย เออ เอาลงคลิปซะด้วย
ถ้าไม่รู้มันจะเป็นทางก็มีห้านะครับ
มันเอาไปทำอะไรบ้างวะคนดู
อันนี้ฟาร์มัสไม่มีเปิดไปเลย
เฮ้ย โอ้โห เปิดกล่องด้วย
ไปดูทางที่อื่นๆก่อนครับ โอ้โห ลูกแก้วสี่ลูก ดูพิมพ์ ดูก๊อตจิ
อันนี้เอาออกไม่ได้ เกียนไม่ได้ แล้วมันไปเกียนออกแคนตอนไหนวะ
โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับของแสนดีนะครับ
มันไปเกียนออกแคนตรงไหนอ่ะ
ต่อไปคือที่ทุกคนอยากให้ทำ
ที่ทุกคนอยากให้ทำออกแคน
ออกแคน ไป คนดู
อย่า
พี่กาเขาจะด่าผมปะวะ
กูด่ามึงแน่นอนอยู่แล้วแหละ
ยืมหน้าเขามายืมเขามาเกียนหรือว่า <laughs> เอามาออกแคนวะเนี่ย
โอ้แล้วกูเพิ่งตื่น แล้วกูจะ
โอเคออกเลยอะ
เฮ้ย
ต้องพูดละ ออกเลย
มันก็ออกแคนนะคนด
พี่กายจะด่าผมว่าคนดู แต่ก็เพื่อคนดูครับ
เพื่อคนดูด้วยคนดูเขาไม่อยากเห็นหรอกคนดูก็อยากเห็นกูอยู่ในแคน
ไม่มีอะไรละคนดูก็หมดแล้วประมาณนี้ออกแคนละน่าจะโดนด่าละน่าจะโดนด่ายับอะ ประเด็นคือแรงแกนด้วย <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อยากให้ผมไปเกรียนหรือว่าไปแกล้งใครคนในแคนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
โอ้เพิ่งตื่นด้วย อยากจะร้องไห้กว่าจะได้เข้า ต้องเทส ต้องฝึกฝนมา เออเดี๋ยวเจอแน่ เค ทู เจ คนดู เดี๋ยวผมขอไป อาบน้ำก่อนนะ ผมเพิ่งตื่นมา ผมก็แบบมาเจอเรื่องที่มันเลวร้าย อยากจะร้องไห้ กว่าจะกว่าไหนจะฝึกฝนมา กว่าจะได้เข้าแคนพีเอส เอออยากจะร้องไห้ เดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปหามันคนดู ผมจะไปถามมัน เดี๋ยวเจอกันคนดู ขออาบน้ำก่อน มาทุกคนผมไปอาบน้ำเสร็จมาแล้ว แล้วผมก็เจอตัวการแล้วด้วย นี่ นี่ ไอเคทูเจ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวลงมาเคลียร์ก่อน ไอโก้จะกดออกแคนทำไม
เอาพี่ <laughs> อะไรพี่ใครออก
จะกดออก clan ทำไม
อะไรพี่ไม่ได้ออก
ไหนบอกเอาไหนบอกว่าเอารหัสไปแค่รีวิวโอ้โหไม่ได้ออกในคลิปนี้แม่งชัดเจนเลยว่ามึงกด
เอาผมก็อยากแกล้งพี่เล่น
โอ้ยโก้กว่ากูจะเข้าได้กว่ากูจะฝึกฝนแล้วกว่าจะ test ผ่านไอ้โก้ ไอ้น้องชั่ว มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่แบบ กูจะร้องไห้กูตื่นมาแล้วทำไมกูต้องเจออะไรอย่างนี้ตอนแรกกูนึกว่ากูฝันอยู่
<laughs> โอ้ผมก็อยากแกล้งพี่เล่นโอ้พี่ก็ใส่อารมณ์ใส่ผมเกิน
โอ้ แล้ว
พี่ฟุก
แล้วแล้วทำไงถึงกูจะได้เข้าใหม่เนี่ยกูต้อง test ใหม่เหรอ
ดูดิ ดูดิแค่ผมแกล้งกดออกแคนดูดิมาใส่อารมณ์ใส่ผมงุนหงิดใส่ผมใหญ่เลยดูดิ
อาจารย์กว่าผมจะฝึกฝนกับอาจารย์มาอาจารย์คิดดูดิแล้วกว่าผมจะได้เข้าในกว่าผมจะแบบไปหัดตั้งบังเกอร์บ้างหัดยิงหัวบ้างอะไรบ้างอาจารย์คิดดูดิกว่าผมจะได้เข้าอ่ะแล้วทำ
test ใหม่ไป test ใหม่ไป test ใหม่ไปเลย
แล้วทำ ต้อง test ใหม่ต้อง test ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ test ใหม่เลย
โอ้โห
กางกันไปเลย
ไอเวนเอ้ย วันหลังกูจะไม่หลัดใครละเว้ง
ให้ให้อินดาเป็นกรรมการไปเลยเนี่ย
ครับ
โอ้โหดูดิ
อาจารย์
ครับพี่
อาจารย์คิดว่าไงอะผม test ใหม่อาจารย์คิดว่าไงล่ะอาจารย์
แม่ สบาย ชิล
ชิลใช่ไหม
ชิล
เอางี้ดีกว่า ว่างตอนไหนดีกว่า
นี่ไปเลยจบเนี่ย
โอ้โหเบ้เอ้ยกว่ากูจะได้เข้ากว่ากูจะแบบ เดี๋ยว test ใหม่รอบสองแค่นั้นแหละ
จัดไปจัดไปได้เลย
ฮะ
แค่พี่แบบไปกดออกแคนเล่นดูแบบสายลมพี่ดิ
ไม่ไม่พี่ทำเกินไปเว้ย
ไม่วุฒ
พี่ก็ปกป้องพี่หน่อยก็ได้
คือแบบ คือแบบวุฒเข้าใจไหมคือกว่าพี่จะฝึกฝนมาแล้วแบบกว่าจะ
ไม่ทำ
test เข้า ก็รู้อยู่ว่ามันเข้ายาก
ไม่รู้
วุฒควรจะอยู่ฝั่งใครวุฒคิดดูดิ
ใช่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 พี่ไปจริงพี่ ต้อง
กว่าจะเก็บเกียรติยศได้หนึ่งแสนน่ะคนเดียวอ่ะดูดิ
โอ้โหเกินไปเกินไป
อุตส่าห์เติมไปยี่สิบกว่าล้านน่ะเพื่อเอาเกียรติยศหนึ่งแสนน่ะ
พี่ผมเป็นคนดูเลยพี่
ยัง
ดูดิ
อ๋อขอสี่หัวแล้วกันนะถ้าสี่หัวได้ให้กลับคืนเลยอะ ขอสี่หัว ขอสี่หัว
สี่หัวอีกแล้วใช่ไหม
ไป
ได้
ใช่
ได้ ตอนที่เขาบอกเอารหัสไปเขาบอกว่าเขาจะรีวิวรหัสให้แบบดีๆไม่มีอะไร
ใช่
แล้วดูตอนนี้สิ ผมไม่อยู่ในแคน Perfect Shot อ่ะดูดิ
ตีหัว
ว้าย ลากู
หัวหนึ่ง หัวสอง หัวสาม หัวสี่ก่อแตก
โอ้อะไรเนี่ยจะเข้าจะกลับเข้ายิงเด็ดตัวโอ้ขอหัวหน่อยขอหัวหน่อย ปัง โอ้โห โอ้โห
อ้าม
โอ้โห
อ้าม อ้าม
โอ้คนดู ถ้า
อ้าม
เม็ดเดียวเองนะ
ผมแพ้ถ้าผมถ้าผมโดนตีหัวผม ต้องเชิญแคร์เขากลับคืนอ่ะโอ้ จริงๆผมก็อยากจะรับแล้วแหละแต่คือเขามาใส่อารมณ์ใส่ผมอ่ะคือ
อ้าม
ครับ
แบบทักเฟซมาดีๆก็ได้โก้ออกแคนทำไมอะไรก็ว่าไปอันนี้แบบมาถึงใส่อารมณ์
ได้ครับ อืม เออจริง
จะออกแคนทำไมอะไรโอ้
ๆพี่ เออ ๆ มัน มันเกินไปนะ
เด็กเขาจะมองผมไม่ดีพี่
ใช่ ภาพคงภาพพจน์อะพี่
เมื่อกี้ เม็ดเดียวเองนะ
<chuckles>
เม็ดเดียวใช่ไหมอาจารย์
ตายแล้วเหรอ
ผมว่าแล้วต้องเม็ด
ตายแล้วเหรอ มาเตะลูกศิษย์ผมออกแทนได้ไง
จริง
สั่นไหวนะน่ะเมื่อกี้สั่นไหวแล้วน่ะ
ลากู
เฮ้ย
เว้ยลากูเอ้ยเออ
เมื่อกี้แบบสั่นไหวแล้วน่ะบอก เป็นผมดึงลูกซองใส่แล้ว ไม่สนด้วยผมจะเอาสี่หัว แบบนั้นแหละ
โก้สู้ ๆ โอ้ พี่โก้โดนกระทำ
โอ้ดูดิ
เข้าหัวไปแล้วเข้าหัวไป
โอ้
เมื่อกี้หัวสามเม็ด
แล้ว ใช่หัวสามเม็ดแดงฉานมีคลิป
ตัวเกินเกินไป
แดงฉานมีคลิปหัวสามเม็ดแดงฉานมีคลิป
สู้ ๆ พี่ผมรู้พี่ต้องการแบบกระทรวงยุติธรรม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้เอง
ใช่
โอ้โห
โอเค
มีกระทรวงกระทรวงไม่ยกสภามาด้วยเลยล่ะ
ได้รับความเป็นธรรมตอนเนี้ย
ใช่เองมีแต่เองเข้าใจพี่แหละวุฒิ
ความจำเรา ให้พี่
อะไรกัน
ไหวสั่นมันไหวสั่นว่ะ มันไหวสั่นอ่ะเมื่อกี้เนี่ยแบบเม็ดเดียว
โก้
โอ้เกินไปเกินไป
เองนะ
มันมีคนหวั่นว่า ราชปู
ไม่หรอก จับสูเลย พอมัน
ใช่ใช่เกินไป
ของคู่ต่อสู้อะ พอเราสามารถแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทได้นะพี่
โอ้โห
ใช่
โอ้โห
บอก
อันนี้ใน
โอ้โห
ไอ้ทนายวุฒิ
ไอ้ทนายวุฒิมาเป็นมาเป็นครับ
วันสิบดาวครับพี่ก้อมเล็กขอบคุณครับ
โอ้โหโอ้โห
แดงคอ
สำนักเข้าหลังฮึบนี่ฮึบฮึบฮึบ
เขาดักอยู่แล้วไอ้เนี่ย
ฮึบ ฮึบ
โอ้อัดตัว
เอ้า
โอ้โห
อัดตัว
โอ้โห
หัว
อีกแกโอ
และ
หัว้สี่เม็ด
ดูดิ
หัวสี่เม็ดแดงฉานแดงฉาน
หัวสี่เม็ดแดง แดงฐานะ
แดงฉานมีคลิปแดงฉานมีคลิป
โอ้เกิน
แล้ว
ดูดูครับ
แล้วทำไมแล้วทำไมคุณไม่พันยาล่ะคุณเคทูเจ
ดูดิดูดิดูดิ
โก้เกินไปว่ะ
เอาก็คุณรีบเข้าเกินยิงตัวเกินไปดูดิ
มันเร็วเกินไงรีเฟกมันเร็วไง
กดดันพี่เกิน กดดันพี่เกินดูดิ
แต่แต่สองหัวแต่สองหัวแล้ว ฮึบหมุนรอบหนึ่งปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บมันจะเข้าหลังมันจะเข้าหลังมันจะเข้าหลังจานจานมันจะเข้าหลังดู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  เฮ้ยเอาเหรอเฮ้ยเอาเอา
เฮ้ยปืนลั่นปืนลั่นปืนเบิ้ลพี่ปืนเบิ้ลขอโทษปืนหมอมันล็อกอ่ะ
หรือว่าเอเค
หมอมันล็อกอ่ะ
นึกว่า เอ เค นึกว่านึกว่าเล่น เอ เค อยู่เมื่อกี้ช่วยวิเคราะห์หน่อยเออทนายความครับเมื่อกี้ผมผมแจ้งข้อหาปืนค้างได้ไหมครับทนายความ
เมื่อกี้ก็คือแบบ
โอ้โฮ เอามาตรานี้ผมให้ครับเพราะมันไม่เหมาะสมยังไม่เหมาะ
อ๋อมันโอเคโอเค
<unintelligible>
มันยังไม่ล่ามในกฎเออมันยังไม่ล่างในกฎหมายใช่ไหมไอ้ Desert เมาส์ล็อกเราเมาส์ล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ ยังไม่ลงครับอุ๊ย
เฮ้ย
เหรอครับ
เอาก็โดดมาแตกเขาเหรอ
อ้าว เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะมะม่วงตกใส่หัว
มาน่าจะมะม่วงอ่ะเมื่อกี้มีต้นไม้อยู่บนหัวผมด้วยน่าจะมะม่วงตก
มันจะง่วงอ่ะ
ดูเล่นดิเอ้ยเออเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยอัด ก็ได้
ทนายความว่าเมื่อกี้เขาต่อยด้วยมันเป็นการหยามกันเกินหรือเปล่าเกินเกินไปหรือเปล่ากฎหมายมีเปล่าครับ
มาดิ คุณคุณต้องผ่านภารกิจยิงสี่หัวครับคุณ
โอ้ย ทนายโอ้โห ทนาย
ปืนลั่นปืนลั่น
ไปครับ
ทนาย
ปืนลั่น
คนส่ง
โอ้โหเกาะสามผมปลิวเลยเมื่อกี้เห็นสภาพเกาะแตกเลยอะเมื่อกี้
นะ
คุณเหลืออีกสองหัวนะโควต้าคุณอ่ะถ้าคุณยิงไม่ได้คุณจบนะอดนะ
เอดับเบิลยู ไอ้เหี้ย
ไม่ปืนเหมือนกันครับปืนเหมือนกันปืนเม็ดเดียวเหมือนกันครับไม่เป็นไรครับ
มีใครเล่นครับ มีใครเล่นครับ
ใครอะไปเหรอ
ผ่านสอง
เฮ้ยทนายอะไรได้ยิน เอ ดับเบิลยู อะไรเมื่อกี้ทนาย
ใครกี่คน
ไม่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 ครับมันมันปืนเม็ดเดียวไม่เป็นไรครับ
สองคนพี่มีพี่เพิ่มเล่นได้พี่พี่ฟุกเล่นปะ
ใช่
<chuckles> เขาเป็นตัวเหี้ยตะกายตึกอยู่ครับ <laughs>
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เฮ้ย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
โอ้โห แม่งโอ้โหกูจะหาเหลี่ยมไหนที่ยิงมันได้โอ้โห
เรียกว่า เค ทู เจ จะยิง
อ่าดุ้งเหลาดุ้งเหลา
ราชาบู ราชาบู
โอ้โห
โอ้โห
โอเค
อ้ามน่า ลากู ว้า เฮ้ย
เกินไปใช่ครับดูดิคนดูเขายังบอกเลย
ใช่ครับ
คือแบบเข้ามาว่าผมในใน stream เนี่ย
ใช่การ stream อ่ะคือเด็กกำลังศรัทธา เค ทู เจ
โอ้
ใช่
อยู่แล้วแบบโดนแบบเนี้ย
โห
มันแบบดูดิเด็กเขามองผมเป็นคนยังไงวะน่ะ
เหมือน โอ้ โหเหมือนเหมือนกูเป็นคนผิดมากเลยตอนเนี้ยทนายก็ไม่โดนซื้อเอ้ย
ไม่ผิดครับไม่ผิดครับปืนเท่ากันเลย damage เท่ากันเป๊ะ
โอ้โหดูดิ
ปืนเหมือนกันครับอย่าร้องครับปืนเหมือนกันครับ
ครับไม่เป็นแต่กันครับ
อุ้ยลืมไปไม่ใช่ด้านในโอ้โหแม่เอ้ย โอ้โห
เอ้า แตกแล้วเหรอ
อุ้ย
แตกแล้วเหรอ
โอ้โห
อ่อนโพดอ่อนโพดอ่อนเกิน
ครับ
เอาหน้าไม่ได้นะครับเอาหน้าไม่ได้แล้วครับคนดูก็ศรัทธาในตัวผมแล้ว ทีมพี่โก้ครับใช่ครับน้องดูดิ
คนโดด้วยโก้มันเล่นดิคนโดดูดิ เราจะเออ เราจะ เราจะ เฮ้ย โอ้ดูดิ โอ้
ครับ
เอาแตกเหรอ โอ้ดูดิดูดิ
เกรียนเกินไม่โคตรเกรียน
ดูดิดูดิดูดิหัวร้อนน่ะดูดิแสนดีหัวร้อนนะครับดูดิ
ได้ครับ
ทำอะไรไม่ถูกนะหัวร้อนน่ะ ปัง
อุ้ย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 
มันแลกกันไปเลยดูดิดูดิเขายืนเขานั่งแลกอ่ะวุ้นดูดิ เอ้า หัวนะครับ
โอ้เฉย
โอ้โห
หัวนะครับ
โอ้โห โอ้ดูดิดูมันเกรียนดิ
ว่าจะได้เข้าไหมน่าเล่นแบบนี้
กู
ทนายว่าไงครับทนาย
กูต้องกูต้องถามมึงอะใครเขาเทสกันแบบมึง เอ่อทนายพอจะมีร่างกฎเอ่อแบบว่าอนุโลมให้ไหมครับทนาย
ไม่
เนื่อง
ลองวิเคราะห์ดูแล้วคุณ เค ทู เจ ทำเกินไปครับ
เออแล้ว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 อย่างนี้ผมได้เออแบบมีความยุติธรรมที่แบบจะได้เข้าไหมครับทนายเนื่องจากแบบว่าเค
เข้าได้เข้า
เค ทู เจ เขาแบบว่ามันเขาแบบเล่นเกรียนจนเกินไปเกินเกินเหตุนะครับ
ไอ้เหลี่ยม เตรียมนะครับเดี๋ยวรถถังไปรอหน้าบ้านเลย
โอ้โห อยากเห็นหน้าขาวอ่ะแบบไหนไหนไหนลองถ่ายรูปแบบปะแป้งหน้าขาวมาให้ดูหน่อยสิแบบเผื่อจะแบบใจอ่อนไงอะไรเงี้ย
กด อุ้ย
แบบใน stream อยากเห็นแสนดีหน้าขาวไหมครับทุกคนอยากเห็นแสนดีหน้าขาวไหมครับ
ไม่เอา
เอาแค่หน้าขาวปะแป้งมาเฉยๆไม่ได้เขียนอะไรซะหน่อย แค่ปะแป้งเนี่ย
มึงเอากูอีกแล้ว
คุณทำได้หรือเปล่า
เอออ่าก็ได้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 ละกันโอเคโอเคโอเค
โอเค เอาแค่แค่นั้นแหละเด็กๆเขาศรัทธาในตัวผมแล้วตอนเนี้ย
โอเคก็ได้ละกันเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งละกัน
โอเคโอเค ได้ครับ
แม่เอ้ย รอบแรกกูหน้าขาวเขียนลิฟต์รอบนี้กูก็ต้องมาหน้าขาวอีกแล้วเหรอ โทษทีพอดีว่าไม่มีแป้งขาวโทษทีโทษที
ไม่เฟซผม
มีแต่มี
แป้งอะไรอีก
มีแต่แป้งเนี่ยได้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 ไหมครับ แป้งอันเนี้ยครับแป้งอันนี้เลยครับได้ไหมครับ
แป้งอะไรครับ นะครับทามาให้แบบมันขาวๆอ่ะ ส่งรูปมาในเฟซก็ได้ครับ
ได้อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ครับได้โอเคนะครับ
เสียศักดิ์ศรีพีเอสอัดตัว เอ้า ผมไม่ได้ตั้งกฎว่าผมจะยิงหัวซะหน่อยผมผมจะยิงตัวผมให้คนเทคเขายิงหัวครับ
แต่คือทนายเขาบอกว่าสามารถอนุโลมได้นะครับเพราะว่าร่างไอ้กฎอันเนี้ยคือแบบว่าคือเนื่องจากคุณ เค ทู เจ เขาทำเกินไปใช่ไหมครับทนาย
ใช่ครับ
เห็นไหมครับ แล้วต้องให้ผมมาทาปงทาแป้งอะไรอีกผมไม่เข้าใจ
โห
เออ
เอาเด็กเอาก็คุณมาโวยวายใส่ผมอ่ะเด็กเขาไม่เด็กเขาไม่ศรัทธาในตัวผมอ่ะ
เอาครับเอาครับผมส่งไปแล้วครับผมส่งรูปไปแล้วครับหน้าขาวครับ
โอ้
หน้าขาวครับ
โอ้โหดูดิดูดิทุกคนดูครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูใน stream นะครับทุกคน
อย่า อย่า อย่าทำร้ายกาย โอ้โห
อ่ะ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 ผมให้ก็ได้ครับคุณกาย
ส่งมาเลยครับส่งมาเลยครับส่งมาเลยครับพร้อมรับแล้วครับส่งมาเลยส่งมาเลยเอาเลยครับเอาเลยเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยโอเค
เอา อ่ะเชิญละ เชิญละเชิญละ
เข้าแล้วโอเค
เชิญละ
โอเคมี
เออเท่ใช่ครับ
มี มีลองแคนอย่างเงี้ยอย่ามีดีกว่าไปละ
โอ้โหโอเกิน
กดออกนี้แล้วเออก็คนดูครับผมต้องหน้าขาวอีกแล้วเป็นรอบที่สองนะคืออันนี้เนี่ยเป็นรอบที่สองนะคนดู เดี๋ยวผมต้องแบบมีอะไรเอาคืนในไอ เค ทู เจ บ้างละแต่มันต้องเจอผมบ้างแล้วคนดูก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มานะ ไปแล้วบ๊ายบาย